วิธีสร้างรายได้กับ TikTok Shop เดือนละ 10,000 ถึง 100,000 แบบง่ายๆด้วยตัวคุณเอง สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 นะครับ วันนี้จะมีเทคนิคนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไปสร้างรายได้กับ TikTok Shop กันนะครับ สร้างรายได้กันเนี่ยเดือนละ 10,000 ถึง 100,000 ได้เลยทีเดียวนะครับ ด้วยเทคนิคนี้แต่เพื่อนๆต้องเรียนรู้และลงมือทำนะครับ ก่อนจะไปเริ่มต้นนะ ฝากติดตามช่องนายตุ๊กและฝากแชร์และอย่าลืมกดติดตาม เดี๋ยวเจอกันนะครับ ว่าแล้วก็ไปเรียนรู้วิธีการสร้างรายได้หลักหมื่นและแสนต่อเดือนกัน
เรามาดูวิธีการสร้างรายได้นะครับกับ TikTok Shop เนี่ยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะครับในปี 2023 ว่าเราจะทำยังไงนะครับ เพื่อนก่อนอื่นก็ให้เราเข้าไปในตะกร้าของเรานะครับ เสร็จแล้วให้เราเข้าสู่ระบบ พอเราเข้าสู่ระบบนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะเห็นว่าจะมีคำว่าสินค้าเห็นไหมครับ ให้เรากดเข้าไปเลยครับสินค้าไม่ใช่สินค้าตลาดสินค้าเห็นไหมครับ ตลาดสินค้า ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถที่จะมาเลือกพวกสินค้าขายดีนะครับสินค้าขายง่ายนะครับ แบรนด์ beauty มาใหม่นะครับ แล้วก็อะไรต่างๆ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถทำได้นะครับ แต่ที่ผมกำลังจะแนะนำเพื่อนๆอย่างนี้คือนะครับ ถ้าวันนี้เราอยากมีรายได้นะครับ หลักพันหลักหมื่นหลักแสนกับ TikTok นะครับ เพื่อนๆจะต้องทำแบบนี้ ให้เพื่อนมาคลิกตรงคำว่ากรองเห็นไหมครับ กรองคลิกเข้าไปเลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้จะมีเรื่องของราคานะครับ เรื่องของราคา วันนี้ถ้าเราอยากมีค่าคอมมิชชั่นนะครับ เราอยากมีค่าคอมมิชชั่นนะครับ หลักเท่าไหร่ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น สมมุติว่าเราอยากมีรายได้หลักหมื่น หรือว่าหลักพันอะสมมติหลักพัน เอานี่หลักพัน สมมติประมาณนี้นะ หรือเอา 2,000 เอา200ดี เอา400ดีกว่าอ่ะ ก็ยังเยอะอยู่นะ เห็นไหมครับ ถ้าแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์นะ 15% ดูซิยังเยอะอยู่ไหมนะครับ มีอัตราการขายนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม เพื่อนๆคลิกตามที่ผมคลิกเห็นไหม ดูตามจุดสีแดงได้เลยนะครับ จุดสีแดงเนี่ยนะครับ อันนั้นคือที่ผมคลิกนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ข้างหน้าเขาจะมีเขียนว่าผลลัพธ์นะครับ ดูผลลัพธ์ 92 รายการ อันนี้แปลว่าอะไรนะครับ ข้างบนราคาช่วงของราคาที่เราจะได้รับคอมมิชชั่นเนี่ยอยู่ที่ 400 ถึง 600 ใช่ไหมครับ 400 ถึง 600 นะครับ มีหรือนะครับ มีนายหน้าค่าในหน้านะครับ อยู่ที่ 15% นะครับ หรือนะครับ มีการขายสินค้าได้ 100 ถึง 500 รายการอ่ะ เราลองคลิกดูตรงคำว่าผลลัพธ์ เห็นไหมครับเพื่อนๆ อันนี้ก็คือสินค้าที่มีค่าคอมมิชชั่นเยอะนั่นเอง เห็นไหมครับ100 กว่า เห็นไหมครับ ถ้าเป็นกระบอกน้ำ ถ้าเราขายกระบอกน้ำอันนี้ได้ 10 กระบอกในวันนี้สมมตินะ10 กระบอกในวันนี้เราก็ได้ค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่ครับ เราก็ได้ค่าคอมมิชชั่น 1,000 แล้วเห็นไหม 1,000 แล้ว นะครับถ้าเราอยากมีรายได้มากเยอะมากขึ้นเห็นไหมเห็นไหมครับกระเป๋าสะพายน้องแมวเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นค่าคอมมิชชั่นที่ราคาสูงซึ่งทำให้เราสามารถมีรายได้นะครับหลักพันหลักหมื่นหรือหลักแสนใน TikTok ได้นะครับก็ต้องลองโฟกัสดูถ้าเกิดว่าวันนี้เราอยากมีรายได้วันละ 1,000 เราต้องขายสินค้าใน rate ไหน rate ก็หลักร้อยใช่ไหมครับหรือหลักสิบแต่ก็ควรจะแบบหลักหลายๆสิบเพราะว่าถ้าเราเน้นปริมาณเราก็ได้เหมือนกันถ้าเราบอกว่าเราอยากมีรายได้เดือนละแสนรายได้เดือนละแสนนะเราก็โฟกัสแบบนี้เลยเนาะเดือนละแสนนะครับเพื่อนๆโอเคไหมนี่ อันนี้ก็ มาลองคลิกเล่นดูอ่ะย้อนออกมาตกกดเข้าไปที่ตรงกองอีกสมมุติถ้าผมเอาตรงเปอร์เซ็นต์ออกเอาตรงเปอร์เซ็นต์ออกนะเอาตรงเปอร์เซ็นต์ออกนะครับเราลองไปดูซิว่ามีสินค้าที่ ราคาอยู่ที่400ถึง600เนี่ยเท่าไหร่อ่ะดูนะ400ถึง600เห็นไหมครับราคาอยู่ที่400ถึง600นะครับนี่ ทำไมเป็นราคา rate นี้ราคา400ถึง600เนี่ยจะเป็น rate ราคาที่คนส่วนใหญ่เขาสามารถซื้อได้แล้วเขามีกำลัง เห็นไหมครับเนี่ยเขามีกำลัง นะครับแต่เราต้องเลือกดูสินค้าที่ นะครับ ได้คอมมิชชั่นเยอะๆเห็นไหม อันนี้ก็คือเราได้คอมมิชชั่นน้อยถ้าเราอยากได้อีกล่ะถ้าเราอยากได้อีกนะครับเราเข้าไปที่ตัวกรองใหม่คราวนี้เราไม่เอา rate ราคาและถ้าเราบอกว่าเอาอยากได้ rate ราคามากกว่า600ขึ้นไปอ่ะ อันนี้คือเราสามารถเอาไปขายให้กับใครครับขายให้กับคนที่เขามีกำลังในการซื้อมีกำลังในการซื้อเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ เห็นไหมมือถือนะครับ ไวเลสนะครับเห็นไหมนี่ ตัวแปลภาษาไมค์นะครับ เห็นไหมอันนี้ก็คือจะอยู่ใน rate ของอะไรครับ rate ของสินค้าที่ราคา600ขึ้นไป600ขึ้นไปใช่ไหมครับแต่ว่าอ่ะย้อนออกมาแต่ว่า ย้อนกลับไปอีกนิดนึงนะครับ คลิกที่ตัวกรองใหม่ทีนี้เมื่อกี้เนี่ยนะครับ ที่เราทำไปเนี่ยนะครับถ้าเราเลือกแค่เปอร์เซ็นต์อย่างเดียวล่ะ 15% นะสมมุติถ้าเราเลือกแค่ 15% อย่างเดียวล่ะ เราได้คอมมิชชั่น 15% นี่นะครับ ก็จะอยู่อันนี้ทีนี้พอเราเลือก 15% แล้วเราไม่ได้เลือกข้างล่างนะครับมันจะไม่ค่อย scope นี่เราต้อง scope แบบนี้เลยนะเพื่อนๆนะครับ 15% นะหลักมากกว่า 1,000 ชิ้น อ่ะ 15% อันนี้ก็คือสินค้าที่เราได้คอมมิชชั่นเยอะนะ 15% เหมือนกัน นะครับ 15% เหมือนกันนี่ ก็จะอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับทีนี้เราก็ต้องมานั่งเลือกแล้วว่าสินค้าที่เราอยากจะขายเนี่ยนะครับเป็นสินค้าอยู่ในหมวดหมู่ไหน เนี่ยเห็นไหมครับเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วเราก็กดเป็นตัวกรอง นะครับเป็นตัวกรองนะอ่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าเห็นไหม อันนี้คือเรามาเลือกเฉพาะสินค้าได้ด้วยเห็นไหมครับเนี่ย นะครับเราก็มาเลือกเฉพาะสินค้า ได้นะครับถ้าเราอยากได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะๆเราก็มาเลือกสินค้าเห็นไหมอย่างกล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นไหมครับ มีคนขายได้ต้อง600กว่าชิ้นเนี่ยก็ถือว่าเยอะนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าเยอะแล้วค่าคอมมิชชั่นเนี่ย50กว่าบาท เห็นไหมก็เยอะความสวยความงามนะครับให้เรามาเลือกตรงหมวดหมู่ก่อนนะแล้วเราก็ค่อยมาเลือกตรงตัวกรองนะครับเห็นไหมให้เรามาเลือกตรงตัวกรองที่หลัง เนี่ยนะครับให้เรามาเลือกตรงตัวกรองที่หลังเห็นไหมครับ เราก็ถึงจะรู้ว่าอ๋อมันอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เห็นไหมเพราะว่าพอเราเลือกหมวดหมู่แล้วเรามาเลือกตรงตัวกรองเนี่ยเราก็จะได้สินค้าที่เราต้องการและเราอยากได้คอมมิชชั่นเยอะก็ได้หรือถ้าเราบอกว่าสินค้ายอดขายขายดีอ่ะผมขึ้นมาที่สินค้ายอดขายขายดีเห็นไหมครับ เราก็เลือกขายเลยแต่อันนี้ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าที่เป็นเกี่ยวกับพวกสกินแคร์ ใช่ไหมครับซึ่งบางทีเราออกไปทำตลาดข้างนอกไม่ได้เพราะว่าสกินแคร์เนี่ย ถ้าเราไปโปรโมทหรืออะไรบางทีมันทำไม่ได้ไง เห็นไหมเนี่ยนะครับเราก็มาเลือกเอาตรงนี้ ก็ตรงนี้ก็ต้องอยู่ที่เพื่อนๆแล้วแหละว่าจะเลือกยังไงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราอยากมี นะครับรายได้หลักพันหลักหมื่นหลักแสนกับ TikTok นะครับกับ TikTok Shop เนี่ยเพื่อนๆก็ลองเข้ามาวิเคราะห์จากตรงนี้ดูนะครับแล้วลองเลือกดูอีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆเข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับเนี่ยตรงแรงคลิปแรงบันดาลใจหรือติดเทรนด์พวกนี้ก็จะเป็นสินค้าที่นะครับเราสามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับเอามาทำเป็น เขาเรียกว่า เอามาวิเคราะห์ นะครับเพื่อ หาสินค้าขายดีให้กับตัวเองนะครับแล้วก็เอามาโปรโมทหรือยิง ad นั่นเองนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะลองเอาไปใช้กันดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆ
เป็นยังไงกันบ้างนะครับเทคนิคนี้นะครับแต่ที่ต้องมีเพิ่มก็คือเพื่อนๆต้องไปเรียนรู้วิธีหรือว่าเรียนรู้ช่องทางการทำเงินเพิ่มนะครับเพราะว่าจะมีอีกหลายๆช่องทางที่เราเอาสินค้าของ TikTok Shop ไปทำ Affiliate ได้ใครอยากเรียนรู้มาเรียนรู้ด้วยกันผมมีคอร์สสอนการทำ TikTok Shop Affiliate แบบมืออาชีพนะครับเพื่อนๆเรียนรู้นะครับกับมืออาชีพ590ตลอดชีพนะครับไม่มีเพิ่มแล้วเดี๋ยวเจอกัน นะครับสวัสดีครับ